สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการทุกๆท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพอกันกันมื้อนี้นะครับในช่วงบ่ายมาอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะครับบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์พอดีนะครับอากาศช่วงวันเสาร์นี้จะเป็นจังใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นก็เห็นว่าช่วงนี้นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็ทางอ่าวไทยนะครับมีกำลังค่อนข้างแรงเฮ็ดให้ลมที่พัดนำความชื้นเข้ามาจากทางตอนล่างนะครับพัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเฮ็ดให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับและก็สำคัญก็คือในช่วงกลางวันนี่ค่อนข้างที่สิอากาศร้อนเฮ็ดให้ฝนที่ตกลงมาเกิดลมกระโชกแห้งได้นะครับในช่วงกลางวันนะครับก็ต้องระมัดระวังส่วนพื้นที่ตรงไหนสิมีฝนตกหนักหรือว่ามีฝนตกต่อเนื่องเดี๋ยวมาเบิ่งจากภาพดาวเทียมก็จะเห็นชัดเกินไปอีกนะครับ จากข้อมูลของภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่าฝนที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายเป็นต้นมานี่เกิดขึ้นทางด้านตะวันตกนะครับนั่นก็คือจังหวัดทางชัยภูมิขอนแก่นด้านตะวันตกนะครับขึ้นมาทางจังหวัดเลย หนองบัวลำพูขึ้นไปอุดรธานีนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งภาพเรดาร์ก็จะเห็นชัดเข้าไปอีกนะครับนี่ก็คือจังหวัดที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฝนที่เกิดขึ้นยังคงกระจายต่อเนื่องนะครับแต่เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะครับอยู่ทางตอนในของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาบ่ว่าจะเป็นทางกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมบึงกาฬนะครับมาเบิ่งเรดาร์ของ น้อง ทางด้านสกลนครนะครับจะเห็นว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นไล่จากทางจังหวัดหนองคายไปบึงกาฬเนี่ยจะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่นั่นเป็นฝนที่เกิดขึ้นนะครับคาดว่ากลุ่มนี้จะขยายและก็ขยับตัวไปทางตะวันออกนะครับแต่จะมีกลุ่มใหม่เกิดขึ้นทางด้านบึงกาฬแล้วก็ ทางหนองคายอุดรธานีตอนบนๆนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นในมื้อนี้นะครับในภาพรวมแล้วนะครับมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาตอนบนนะครับยังคงมีเมฆเป็นส่วนหลายและก็มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งเกิดขึ้นได้คาดว่าฝนที่ตกก็อยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ขอนแก่นและก็ชัยภูมิคาดว่าที่จะเกิดหลายกระมูนะครับในช่วงมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่น อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับส่วนการกระจายตัวของอุณหภูมิค่อนข้างที่สม่ำเสมอนะครับเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด โดยเฉพาะทางด้านตอนล่างบริเวณจังหวัดมหาสารคามนะครับที่เมฆฝนบ่ได้ขยับตัวไปหาหลายนะครับให้ในอากาศค่อนข้างที่สิร้อนไล่ขึ้นมาทางขอนแก่นเองก็สามสิบหกองศาสามสิบเจ็ดองศาได้นะครับหนองบัวลำพูขึ้นมาอุดรนี่อุณหภูมิใกล้ๆกันนะครับถือว่าช่วงกลางวันนี่ค่อนข้างที่สิร้อน ทีนี้มาเบิ่งของการสะสมตัวของฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่อนข้างที่สิน้อยแล้วก็ถึงขั้นบ่มีนะครับเพราะว่าฝนที่ตกลมที่พัดเข้ามาต่อเนื่องนะครับเฮ็ดให้ฝุ่นละอองหายไปนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างดี นี่ก็คือลักษณะของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่น เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อมูลแล้วก็อัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศอีกครั้งหนึ่งในมื้อ มื้ออื่นนะครับช่วงเช้าสำหรับมื้อนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน